หาเรื่องไม่ได้ขี้คุยเรื่องจริงลองไหมคุณลองกับนางไหมคนที่ว่าขี้คุยลองกับนางไหม คุณนัดเจอกับนางไหม ไปรอเลยสนามบินเอากันตรงนั้นเลยเอาให้ช่องข่าวออกข่าวเลยรปภดูกันหมดเลยสนามบินน่ะ นะคะ ไปรอรับเลย ลองไหมล่ะลองไหม ลองไหม ฮะ คุณอยู่ดีๆเนี่ยนะคะอยู่ดีๆเนี่ยนะคะไม่ได้ขี้คุยนะคะ ใครจะไม่รู้จักอีล้นซ่าเนี่ยโกนหัวโล้นด้วยเนี่ยต่อยมวยเนี่ยฉายาอีล้นซ่าเนี่ยคุณรู้จักนางน้อยไป นักมวยตัวจริงเสียงจริงด้วยไม่ได้พูดเล่น ลองไหม นะคะลองไหมล่ะ เออ คุณนี่อย่าหาเรื่องนะคะขี้คุยคุณนั่นแหละ ยกขาขึ้นหรือเปล่าเตะเป็นไหมคุณน่ะ ถ้าคนไม่เคยเตะยกขาไม่ขึ้นลองทำลุกขึ้นทำเดี๋ยวนี้เลย นี่จะบอกจะโชว์ให้ดูเตะคอคุณขาดเลยเนี่ย คุณดู เนี่ย เห็นไหมเห็นขาเขาไหม เนี่ย เนี่ย คุณลองไหม ต่อยแล้วฟันศอกอ่ะเคยเห็นไหม เคยเห็นไหมแล้วเขาต่อยยังไงคุณดูเป็นไหมเขาต่อยยังไงนักมวยตัวจริงเขาต่อยยังไง คุณต่อยไม่เป็นอ่ะคุณเอาตรงนี้ต่อยใช่ไหมนิ้วคุณเคล็ด แต่คนที่เขาต่อยเป็นคุณดูคมเหมือนตะไบเลยเนี่ยฟันคุณร่วงทุกหยด เขาคือนักมวยตัวจริงเขาเรียนมาจริงเขาต่อยจริงด้วย ต่อยชนะมาแล้วด้วยต่อยแต่กับผู้ชายผู้หญิงแพ้หมดด้วย อีล้นซ่านี่แหละ หรืออีดาวอ่ะเนี่ยล้นซ่าอีดาวเนี่ยตัวจริงเลยเนี่ย คุณรู้จักนางน้อยไปโธ่ไม่จริงไม่พูดหรอก ต่อยมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เออ จะบอกให้ต่อยเป็นไหมคุณน่ะขี้ค้านมือเคสพวกคุณน่ะ ต่อยมวยเนี่ยทำอย่างเงี้ยนะคะไปตีกับเขานะคะพี่น้องเป๊ะเอาตรงเนี้ยต่อย นักมวยจริงเขาเอาตรงนี้ ฟันคุณร่วงนะคะศอกเขานี่คมเขาเป็นทุกท่าจะมาด้านไหนคุณมาดึงผมนางเนี่ยคุณคิดว่านางจะแพ้ไหม ดึงผมเนี่ย คุณรู้ไหมว่านะคะ เวลาโดนดึงผมนางจะทำให้ดูนะโดนดึงผมอย่างเงี้ยข้างหลังเนี่ย คือไปไม่เป็นแล้วคนต่อยไม่เป็นอ่ะ แต่ถ้าเราเป็นนักมวยโดนดึงผมอย่างนี้ให้คุณหมุนตัวกลับแล้วฟันศอกไปเลย หมุนตัวกลับไปที่คนดึงอ่ะหมุนไปเลยหมุนไปแล้วฟันศอกไปด้วยร่วงค่ะ กรามหัก นะคะกรามหัก แล้วจะเข้ามาใกล้นะคะขายาวๆเนี่ยเขาเตะไว้ค่ะถีบไว้ถีบไว้เขาเตะไว้ วงในกอดคอแล้วแทงเข่าแทงเข่า จะบอกให้ คุณเข้าใกล้นางไม่ได้หรอก เข่านางเนี่ยซัดทีในร่วง และจะบอกให้จุดสำคัญนะคะลิ้นปี่ผู้หญิงอ่ะอย่าไปเตะหมากมันมันไม่เจ็บหรอกลิ้นปี่ ร่วงทุกรายนางชนะน็อกทุกรายเพราะนางรู้จุด ลิ้นปี่คุณ ตายค่ะ หายใจไม่ออกนะได้หามกันไปปั๊มน่นนางซัดให้อ่ะ จะบอกให้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลงอย่างนี้ค่ะเขาพูดไม่ออกเขาร้องได้แค่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลงไปคาเข่านางเลย นางแทงอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยลิ้นปี่เนี่ย แล้วนางแทงนะคะนางเป็นคนไวนะ แทงปุ๊บเข่าปั๊บ แทงปุ๊บต่อยปั๊บศอกปั๊บเลยนะไม่ได้แทงอย่างเดียวนะแทง แทงแล้วก็ทั้งศอกทั้งหมัดอ่ะ นางเตะปุ๊บนะคะ ถ้าคุณจะมาถีบมาเข้ามาเข้ามาเนี่ยแค่ถีบไว้ถีบไว้ก็เข้าใกล้นางไม่ได้แล้วขานางยาวแค่ไหนคุณดูดิ ผู้หญิงไทยสูงยาวขนาดนางเนี่ย ไม่ใช่คนตัวเตี้ยนะ ดูเอาค่ะ เข้ามาได้ไหม ลองมาดูกับนางเลยผู้ชายยังแพ้นางอกนางนี่สามสิบหกนะคะ นางเป็นผู้หญิงไม่ใช่ตัวเล็กนะคะปอดใหญ่นะคะเพราะนางฟิตนางซิทอัพนางทำเหมือนผู้ชาย นะ เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าขี้คุย ลองกับนางได้นางนี่ของขึ้น เลือดกรุ๊ปเอด้วย ของจริง ของจริงด้วยคนทั้งหมู่บ้านเนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักคันว่าอีนางเดินเข้าไปไม่หลบอ่ะ โธ่ นะ ผู้ชายยังหลบหมดเลยมีลูกบอกหลานมีหลานบอกหลานโน่นอย่าไปใกล้ แค่เอ่ยชื่อยังกลัวแล้ว ตระกูลนางเนี่ยแค่เอ่ยชื่อก็กลัวหมดแล้วเป็นทุกคนเลยนักมวยเก่งทุกคนด้วย สุดท้ายนะคะ สุดท้ายเนี่ยท่านกฤษมีความเป็นธรรมและนางจะบอกว่า เขาเตรียมกันมาค่ะเขาวางแผนมาเป็นขบวนเลยแล้วเขามานะคะเพื่อจะถ่ายเอาหรือมายั่วยุให้ลุงหลุดให้ได้ หรือว่าให้ลุงหลุดให้ได้เพราะอะไรนะคะตอนนี้รู้ไหมมันใกล้แล้วไงใกล้เวลาที่นะคะขึ้นศาลใหญ่กันแล้วสู้กันแล้วนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าลุงหลุดหรือลุงแบบเผลอทำอะไรรุนแรงมาเนี่ยคราวนี้มันจะได้โดนเต็มๆไงนะคะจะได้โดนเต็มๆนะคะแล้วนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขาเตรียมแผนการมา เขาจงใจมาเลยเพราะเขาไม่ชอบลุงอยู่แล้วเพราะว่าคนนี้นะคะคนนี้เนี่ยค่ะดราม่าลุงตลอดนะคะดราม่าลุงตลอดแล้วก็เขาก็ยังแซะกันกับแอดนาทีอยู่เลยนะคะคนนี้เลย คนนี้เลย แล้วทีนี้พอมาถึงนะคะ เขาคุณแอนเนี่ยเข้าไปถามเข้าไปห้ามว่าไม่ให้ไลฟ์นะแล้วเขาพูดมาออกช่องเลยออกช่องข่าวช่องนี้ก็จะไลฟ์อ่ะก็จะไลฟ์อ่ะทำไมก็จะไลฟ์อ่ะทีนี้ ทีนี้ก็นะคะเขาก็เอาเสียงนะคะคุณแอดแอดนาทีมาว่า นะคะไม่ให้ไลฟ์นะมีอะไรนะคะเฮ้ยแล้วทำไมจะอะไรยังไงก็จะไลฟ์อ่ะเอ้ยแบบเสียงดังมากพี่น้อง ขนาดนะคะนักข่าวเปิดแป๊บเดียวนะตะโกนโวกวากนะคะโวยวายเสียงดังอ่ะท้าทายอ่ะก็จะไลฟ์แบบยั่วยุนะคะ นะคะยั่วยุฟังจากคลิปมันวางแผนมาแล้วไอ้ตัวนี้แหละค่ะนะคะไอ้ตัวดีใช่ค่ะวางแผนหมดแล้วค่ะอยู่ในกลุ่มเขาทั้งกลุ่มเขาเพราะว่าตอนนั้นนะคะวันที่ลุงนะคะลูบหลังนักข่าวนะยังบอกเลยว่าแผนเราสำเร็จแล้วเห็นไหมคะ แต่เขาเป็นนักข่าวแล้วตอนนั้นและตอนนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะฝั่งเขาก็คือฝั่งที่ไม่ชอบลุงอยู่แล้วฝั่งเจ้าหน้าที่ฝั่งรัฐนะคะเขาไม่ชอบลุงอยู่แล้วเพราะนะคะก็รู้อยู่ว่า เขาใหญ่แค่ไหนนะคะเขาใหญ่แค่ไหนเขาก็เลยนะคะชนะลุงนะคะชนะทุกอย่าง แต่เขาไปแจ้งความลุงนะคะเขาไปแจ้งความว่าลุงนะคะขโมยลักทรัพย์อีกแล้วนะว่าลักทรัพย์ ลักทรัพย์อะไรคะ คุณนั่นแหละมาหาเขา มาหาเขามาถ่ายทั้งๆที่เขาห้ามมีป้ายประกาศไว้แล้วคุณผิดเต็มๆกฎหมายก็คุ้มครองแล้วนะคะเขาเขียนป้ายว่าห้ามถ่ายเขียนป้ายว่าห้ามถ่ายแล้วคุณเข้ามาคุณเข้ามาแล้วคุณนะคะตีเขาคุณตีพี่นาทีก่อน คุณเอาขากล้องนะคะฟาดพี่นาทีจนขากล้องหักใครทำร้ายของคุณคะ แล้วมันก็เลยหล่นลงโทรศัพท์คุณคุณฟาดเขา คุณตีเขาไม่พอผู้หญิงคนนั้นนะคะยังจะมาตีลุงนะคะ ตีลุงโดนมือทั้งๆที่ลุงเนี่ยไปยกมือไหว้ ไปยกมือไหว้สวัสดีค่ะคุณนางสวัสดีนะคะทุกท่านลุงไปยกมือไหว้แล้วบอกว่าสวัสดีครับมีเสียงในคลิปด้วยมีเสียงคุณลุงสวัสดีครับในช่องข่าวด้วย แล้วคุณลุงเนี่ยข้ามว่านะครับขอร้องนะอย่าถ่ายเลยขอร้องช่องข่าวด้วย ขอร้องช่องข่าวที่ตามมาด้วยขบวนการว่า กรุณาเถอะครับอย่าเอาภาพพจน์ที่ไม่ดีอย่าเอาอะไรที่ไม่ดีไปออกช่องเลยครับผมขอร้อง ลบคลิปเถอะครับ ลุงขอร้องพวกคุณนะคะ ลุงยกมือไหว้ คนเห็นเหตุการณ์อยู่นั่นไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เอาเสียงออกให้หมดสิว่าลุงพูดอย่างนี้ ลุงขอร้องเถอะครับ อย่าถ่ายเลยครับ อย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปเลยแล้วก็ขอร้องอย่าทะเลาะกันเลย ที่ลุงพูดนะอย่ามีเรื่องกันเลยแล้วลุงขอร้องให้ลบคลิป เดี๋ยวก็อย่าถ่ายอย่าไลฟ์ออกไป นี่ค่ะแต่นะคะแต่ ผู้หญิงที่อยู่ในรถนะคะ นะคะเอาอะไรมาตีลุงคะคุณเอาอะไรมาตีลุง ออกมาตีลุงนะคะโดนมือลุงด้วย ทั้งๆที่เขาไปยกมือไหว้พวกคุณน่ะ ลุงไม่มีอะไรที่จะไปตีไปต่อยคุณสักนิดเดียวอ่ะ คุณตีพี่นาทีขากล้องจนหัก ฟาดพี่นาทีนะคะ เออเนี่ยนางจะบอกให้นะว่า ถ้านางอยู่ตรงนั้นนะคะ นางไม่ให้ลุงเดินไปยกมือไหว้พวกคุณหรอก เพราะนางรู้ว่าพวกคุณน่ะเตรียมวางแผนมาแล้วถ้าลุงเข้าใกล้เนี่ยก็จะเอาไปเล่นงาน จะเอาไปพูดว่าลุงเข้ามาหาเรื่องเพราะพวกคุณน่ะมันเป็นพวกปั้นข่าวเป็นพวกหาเรื่องอยู่แล้ว ถ้านางอยู่ตรงนั้นนางจะบอกว่าลุงไม่ต้องหนูเอง พี่นาทีก็โดนเขาตีอยู่ใช่ไหม แล้วอีกคนหนึ่งผู้หญิงก็ช่วยช่วยผู้ชายใช่ไหมนี่แหละค่ะเอาเหล็กมาฟาดเขาอยู่แหละแล้วมาฟาดกระบองหรืออะไรไหมกระบองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมาฟาดลุงด้วย ฟาดเขา นางก็จะลากคุณนะคะลงมากระทืบ นะคะที่ฟาดฟาดอยู่นั่นน่ะ นางก็จะบอกว่าลุงไม่เกี่ยวลุงอย่าเข้ามาพวกเราจะรับผิดชอบเอง นะคะรับผิดชอบเองไม่ปล่อยให้นะคะพี่นาทีเล่นอยู่คนโดนเขาเล่นอยู่คนเดียวอย่างนั้นหรอก นะคะแล้วก็จะไปสู้เองติดคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรอกค่ะพี่น้อง นะคะเอามันหมอบอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วหนูจะยอมเข้าคุกเองไม่เสียเงินสักบาท หนูจะบอกเลยนะว่าหนูอะนักมวยตัวจริง คือมันเกินไปมันมาหาเรื่องลุงไปยกมือไหว้มันเอาไม้เอาอะไรตีมือลุงนะคะเขาขอร้องคุณเขาขอร้องพวกคุณ ว่าไม่อยากให้ภาพไม่ดีหลุดออกไปอย่าถ่ายแล้วก็อย่าหาเรื่องแล้วก็ขอร้องให้ทุกคนหยุด นะคะ ลุงยกมือไหว้ขนาดนี้คุณตีลุงอะ ถ้านางอยู่ตรงนั้นนะคะคุณหมอบ คุณหมอบผู้ชายนางก็เอามาแล้วจะบอกให้ โดนนางดึงลงมาจระเข้ฟาดหางแน่นอนไม่เหลือ นางจะบอกให้ว่านางทำจริงแล้วนางเป็นคนไม่กลัวนะคะ นางเป็นคนไม่กลัวแล้วนางจะบอกว่าลุงไม่เกี่ยวลุงถอยไปไกลๆเดี๋ยวมันจะเอาไปเป็นประเด็นเดี๋ยวมันจะเล่นลุงนางจะพูดอย่างนี้เลยลุงไม่ต้องหนูเองลุงไปไกลๆเดี๋ยวมันจะเอาลุงไปเป็นประเด็นอีกเดี๋ยวมันจะหาว่าลุงชิงทรงชิงทรัพย์อีก ลุงไปใกล้มันนะค่ะไม่ได้ออกไปไกลๆนางจะบอกงี้เห็นไหมลุงเข้าไปนิดเดียวเนี่ยไปยกมือไหว้มันยังหาว่าลุงชิงทรัพย์แล้ว คุณมาตีเขา คุณฟาดเขา ตีเขาจนเจ็บมือ นะถ้านางอยู่นางก็จะเอาคุณนั่นแหละลงมา จะเอาคุณลงมาน่ะอัดให้ร่วงเลย ให้พี่นาทีซัดคนนั้นแล้วนางก็จะซัดคนเนี้ย นะคะ เอาให้หมอบเลยจริงๆค่ะพี่น้องไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวหนูก็จะบอกว่าหนูรับผิดชอบเอง หนูไปเข้าคุกเองไม่ต้องห่วง เข้าคุกไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะไม่อยากออกด้วยซ้ำค่ะเข้าไปเพราะอะไร นางชอบค่ะชอบไอ้ผู้คุมอยู่ในนั้นนะคะสไตล์ทอมทอมอ่ะชอบเพราะนางน่ะค่ะดี นะคะนางชอบอยู่กับผู้หญิง ชอบอยู่กับผู้หญิงนะคะเข้าไปมีแต่ผู้หญิงโอ้อาบน้ำในสวยงามค่ะนะคะ ในแดนคุมผู้หญิงนั่นแหละชอบขี้ค้านจะรักนางหอมแก้มทุกวันแหละ นอนกอดกันทุกวัน มีแต่เพื่อนแหละในนั้นน่ะเพราะนางเป็นคนน่ารักนะคะ ไม่หาเรื่องใครก่อนใครอยากกอดก็ให้กอดเป็นไรสบายสบายไม่สึกไม่หรอ นะคะพี่น้องเม่นบอเฮ้ยบ่สึกบ่หรอสบายสบายนะคะมีแต่คนชอบผู้คุมจะร้องไห้ตามเพราะอยู่ไม่นานแค่ตีเขากระทืบเขาหน่อยนึงนะคะฟันหลุดกี่ซี่ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละซีกละเท่าไหร่นะคะก็จะชดเชยติดคุกชดเชยเอา ซีกละเท่าไหร่คุณไปใส่ฟันปลอมแล้วฉันจะติดคุกชดเชยเอาจริงๆค่ะหนูไม่ได้พูดเล่นนะถ้านางอยู่ตรงนั้นนะพี่นาทีไม่โดดเดี่ยวแน่นอน ลุงไม่ได้เข้าใกล้เขาแน่นอนนางเห็นลุงเดินมานางจะบอกว่าลุงไม่ต้อง เดี๋ยวมันจะเอาลุงไปมันจะมาหาเรื่องลุงแล้วมันจะหาเรื่องถอนประกันลุงจะหาเรื่องให้ลุงหลุดจะหาเรื่องให้ลุงนะคะมีคดีเพิ่มไม่เอาไปไกลๆลุงไม่ต้องนางเองถ้านางอยู่นะนางจะพูดอย่างนี้เลย นางก็จะบอกว่าเอาลุงไปไกลๆเดี๋ยวค่อยจะไปจัดเองค่อยจะไปจัดกับกับพี่นาทีเลย นะคะจะเอาให้ล่วงเลยนางต่อยกับผู้ชายมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะคะเป็นนักมวยที่ต่อยกับผู้ชายนะคะ แล้วก็ที่นางเล่าให้ฟังแหละว่าชีวิตจริงก็เคยช่วยกันต่อยกับผู้ชายช่วยเขานะคะ นางเป็นอย่างนี้เพราะว่านางไม่ชอบพวกคุณมาหาเรื่องไม่ได้ขี้คุยเรื่องจริงลองไหมคุณลองกับนางไหมคนที่ว่าขี้คุยลองกับนางไหม คุณนัดเจอกับนางไหม ไปรอเลยสนามบินเอากันตรงนั้นเลยเอาให้ช่องข่าวออกข่าวเลยรปภดูกันหมดเลยสนามบินน่ะ นะคะ ไปรอรับเลย ลองไหมล่ะลองไหม ลองไหม ฮะ คุณอยู่ดีๆเนี่ยนะคะอยู่ดีๆเนี่ยนะคะไม่ได้คิดคุยนะคะ ใครจะไม่รู้จักอีล้นซ่าเนี่ยโกนหัวโล้นด้วยเนี่ยต่อยมวยเนี่ยฉายาอีล้นซ่าเนี่ยคุณรู้จักนางน้อยไป นักมวยตัวจริงเสียงจริงด้วยไม่ได้พูดเล่น ลองไหม นะคะลองไหมล่ะ เออ คุณนี่อย่าหาเรื่องนะคะขี้คุยคุณนั่นแหละ ยกขาขึ้นหรือเปล่าเตะเป็นไหมคุณน่ะ ถ้าคนไม่เคยเตะยกขาไม่ขึ้นลองทำลุกขึ้นทำเดี๋ยวนี้เลย นี่จะบอกจะโชว์ให้ดูเตะคอคุณขาดเลยเนี่ย คุณดู เนี่ย เห็นไหมเห็นขาเขาไหม เนี่ย เนี่ย คุณลองไหม ต่อยแล้วฟันศอกอ่ะเคยเห็นไหม เคยเห็นไหมแล้วเขาต่อยยังไงคุณดูเป็นไหมเขาต่อยยังไงนักมวยตัวจริงเขาต่อยยังไง คุณต่อยไม่เป็นอ่ะคุณเอาตรงนี้ต่อยใช่ไหมนิ้วคุณเคล็ด แต่คนที่เขาต่อยเป็นคุณดูคมเหมือนตะไบเลยเนี่ยฟันคุณร่วงทุกหยด เขาคือนักมวยตัวจริงเขาเรียนมาจริงเขาต่อยจริงด้วย ต่อยชนะมาแล้วด้วยต่อยแต่กับผู้ชายผู้หญิงแพ้หมดด้วย อีล้นซ่านี่แหละ หรืออีดาวอ่ะเนี่ยล้นซ่าอีดาวเนี่ยตัวจริงเลยเนี่ย คุณรู้จักนางน้อยไปโธ่ไม่จริงไม่พูดหรอก ต่อยมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เออ จะบอกให้ต่อยเป็นไหมคุณน่ะขี้ค้านมือเคสพวกคุณน่ะต่อยมวยเนี่ยทำอย่างเงี้ยนะคะไปตีกับเขานะคะพี่น้องเป๊ะเอาตรงเนี้ยต่อย นักมวยจริงเขาเอาตรงนี้ ฟันคุณร่วงนะคะศอกเขานี่คมเขาเป็นทุกท่าจะมาด้านไหนคุณมาดึงผมนางเนี่ยคุณคิดว่านางจะแพ้ไหม ดึงผมเนี่ย คุณรู้ไหมว่านะคะ เวลาโดนดึงผมนางจะทำให้ดูนะโดนดึงผมอย่างเงี้ยข้างหลังเนี่ย คือไปไม่เป็นแล้วคนต่อยไม่เป็นอ่ะ แต่ถ้าเราเป็นนักมวยโดนดึงผมอย่างนี้ให้คุณหมุนตัวกลับแล้วฟันศอกไปเลย หมุนตัวกลับไปที่คนดึงอ่ะหมุนไปเลยหมุนไปแล้วฟันศอกไปด้วยร่วงค่ะ กรามหัก นะคะกรามหัก แล้วจะเข้ามาใกล้นะคะขายาวๆเนี่ยเขาเตะไว้ค่ะถีบไว้ถีบไว้เขาเตะไว้ วงในกอดคอแล้วแทงเข่าแทงเข่า จะบอกให้ คุณเข้าใกล้นางไม่ได้หรอก เข่านางเนี่ยซัดทีในร่วง และจะบอกให้จุดสำคัญนะคะลิ้นปี่ผู้หญิงอ่ะอย่าไปเตะหมากมันมันไม่เจ็บหรอกลิ้นปี่ ร่วงทุกรายนางชนะน็อกทุกรายเพราะนางรู้จุด ลิ้นปี่คุณ ตายค่ะ หายใจไม่ออกนะได้หามกันไปปั๊มน่นนางซัดให้อ่ะ จะบอกให้เอะเอะเอะลงอย่างนี้ค่ะเขาพูดไม่ออกเขาร้องได้แค่เอะเอะเอะอะลงไปคาเข่านางเลย นางแทงอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยลิ้นปี่เนี่ย แล้วนางแทงนะคะนางเป็นคนไวนะ แทงปุ๊บเข่าปั๊บ แทงปุ๊บต่อยปั๊บศอกปั๊บเลยนะไม่ได้แทงอย่างเดียวนะแทงแทงแล้วก็ทั้งศอกทั้งหมัดอ่ะ นางเตะปุ๊บนะคะ ถ้าคุณจะมาถีบมาเข้ามาเข้ามาเนี่ยแค่ถีบไว้ถีบไว้ก็เข้าใกล้นางไม่ได้แล้วขานางยาวแค่ไหนคุณดูดิ ผู้หญิงไทยสูงยาวขนาดนางเนี่ย ไม่ใช่ทนตัวเตี้ยนะ ดูเอาค่ะ เข้ามาได้ไหม ลองมาดูกับนางเลยผู้ชายยังแพ้นางอกนางนี่สามสิบหกนะคะ นางเป็นผู้หญิงไม่ใช่ตัวเล็กนะคะปอดใหญ่นะคะเพราะนางฟิตนางซิทอัพนางทำเหมือนผู้ชาย นะ เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าขี้คุย ลองกับนางได้นางนี่ของขึ้น เลือดกรุ๊ปเอด้วย ของจริง ของจริงด้วยคนทั้งหมู่บ้านเนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักคันว่าอีนางเดินเข้าไปไม่หลบอ่ะ โธ่ นะ ผู้ชายยังหลบหมดเลยมีลูกบอกหลานมีหลานบอกหลานโน่นอย่าไปใกล้ แค่เอ่ยชื่อยังกลัวแล้ว ตระกูลนางเนี่ยแค่เอ่ยชื่อก็กลัวหมดแล้วเป็นทุกคนเลยนักมวยเก่งทุกคนด้วย นางจะบอกให้นะ นะคะคักคักคักอีหลี <laughs> อีหลีคนไม่มีคุณธรรมนางไม่ชอบนะ แล้วพวกคุณนะที่สำคัญเราไม่ใช่นักเลงเราไม่ได้ไปหาเรื่องใครคุณบุกมาหาเรื่องลุง แล้วคุณยังมาตีเขา ใช้อาวุธด้วย นะคะลูกนาง <laughs> ลูกนางเนี่ยไหมหนูไม่เหนื่อยหรอกค่ะหนูอยากจะต่อยจะตายเนี่ย หนูวิ่งทั้งวันเดินทั้งวันหนูก็เดินได้วิ่งได้ เข้าป่าหงป่าเห็ดเดินไปบางคนบอกโอ้ยเดินไปคุยไปไม่เหนื่อยเหรอ นางชอบ มันสนุกมันได้ออกกำลังกาย <laughs> อีหลีอีหลีพี่น้องอีหลี ฮันแนวฮันแนว เอานางเนี่ยเป็นคนไม่โกหกนะพี่น้องนางพูดจริงนะ โอ้ยถ้ามีนะโอกาสไปบ้านนางแล้วไปถาม ถามเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะข้าไม่สยบนางหมดอ่ะผู้ชายผู้เชิญนี่มีลูกบอกอุ้ยเขาต่อยเก่งจะตายพ่อยังแพ้เขาเลยนั่น ลูกเขายังมาฝึกมวยกับนางเลย ลูกเขานะคะยังมาฝึกมวยกับนางเลยน้าน้าพ่อบอกว่าน้าน่ะต่อยเก่งมากพ่อพ่อยังต่อยไม่สู้น้าเลย น่ะเห็นไหมคะ อันนี้ของจริง ทีนี้นะคะคุณเนี่ยตีลุงพล ฟาดนะคะถูกมือลุงพลนะคะที่เขาไปยกมือไหว้ขอพวกคุณเสียงในคลิปก็มีเป็นพยานหลักฐาน สวัสดีครับ ขอร้องนะครับอย่าถ่ายนะครับถ้าถ่ายก็ลบนะคะลุงจะให้ลบลุงจะเอามาลบ นะคะคุณก็ดึงกลับ เพราะคุณไม่ยอมไงคุณเถียงคุณเอะอะโวยวายด้วยถ้าคุณดีๆใครจะไปจับ นี่คุณน่ะวู้วู้วู้เข้ามาเนี่ยกูจะถ่ายก็จะไลฟ์จะทำไม นั่นเข้ามาสิเข้ามาสิท้าทาย ท้าเขาท้าเขาเหย่งเหย่ง พี่นาทีไปพูดดีๆนะคะคุณก็เสียงดังคุณโวยวายโบกเวก คนอย่างนี้น่ะถ้าเป็นนางนางก็ไม่ชอบ นางไม่ชอบนะคะที่ด่าโบกเวกโวยวายอ่ะ นางชอบต่อยเลย นะคะเนี่ยถ้าคุณไม่นะคะเกินเหตุเกินควรน่ะ แล้วคุณไม่ตีเขาก่อนน่ะคุณเอาขากล้องฟาดพี่แอดนาทีก่อน ก็เลยเจอตีนเขาไง นะคะเมาแล้วซ่าทุกที <laughs> ไม่รู้จริงๆจะถูกตีนเขาตอนไหนเป็นไงล่ะถูกแล้วไง ซ่านัก ถูกตีนเขาอะถูกใจบ่ ถูกใจบ่ไปตีเขาก่อนน่ะ นะคะ โอ้ยเชียร์ไปเถอะ เชียร์ไปเถอะ ใครล่ะไม่รู้จักนะคะที่คุณเขียนน่ะชื่อน่ะไม่ได้เรียกชื่อเต็มเด้อค่อยไม่รู้จักหรอกยูทูบเบอร์คนนี้ชื่ออะไรรู้แต่ว่าเขามากวนมาป่วน นะคะเขาตั้งใจมาหาเรื่อง นะคะ มันโดน <laughs> มันโดนต่อยแล้ว <laughs> ทำเป็นสำออยเออไปแจ้งความนอนมาหาเรื่องเขา เอาของมาให้เขาแล้วหาว่าเขาชิง เขาชิงทรัพย์เขาไปชิงบ้านคุณเหรอ เขาวิ่งไปขโมยของคุณเหรอหรือคุณเดินตลาดนัดอยู่เขาไปดึงของคุณแล้วก็วิ่งหนีเหรอ ว้าวเดินมาหาเขาเองแท้ๆบุกเข้ามาถึงที่ เขาห้ามไว้แกมาถ่ายป้ายก็มีทนโทษคุณนั่นดิผิดอ่ะ กฎหมายนะคะเลื่อนดูคลิปนางทำไปหมดแล้ว กฎหมายครบใหม่น่ะ ป้ายห้ามไว้แล้วห้ามถ่าย แล้วทีนี้นะคะบอกว่าถ่ายแค่พญานาคไม่ผิดหรอก พญานาคไม่ผิดหรอกคุณพญานาคเหรอเขาตัดพญานาคช่างทำงานอยู่หรือถอนอยู่ แถแถได้โล่ โกหกได้โล่พวกคุณน่ะยังมาด่ายังมาเข้าข้างเขาอยู่เนี่ยพวกคุณไปนะคะ หัดไปใช้สมองที่หยักๆของพวกคุณให้เป็นด้วยนะคะที่มาดราม่านางอยู่เนี่ย นะ ไปใช้สมองให้ให้เป็นด้วย แถได้โล่ ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายทั้งคลิปทั้งเสียงไปโน่น บอกไม่ได้ถ่ายก็จะไลฟ์อ่ะก็จะไลฟ์อ่ะไม่ได้ถ่ายเหรอนั่งพูดอยู่เถียงอยู่นะก็จะไลฟ์อ่ะทำไมก็จะไลฟ์อ่ะทำไม เออเสียงก็มีจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ถ่าย ก็จะไลฟ์ก็จะไลฟ์ทำไม เห็นเห็นรู้รู้อยู่แถได้โล่ นะคะเขาทำงานอยู่มาถ่ายตรงนั้นมันก็โดนคนนั่นแหละมันจะโดนอะไรคนทำงานเออ จะมาถ่ายทำไมรู้ทั้งรู้คุณก็คือศัตรูเขาคุณหาเรื่องเขาอยู่ คุณแซะเขาอยู่คุณไม่ถูกกับเขาอยู่เป็นคู่อริกันแล้วคุณยังมาอีกเนี่ยคุณจงใจมาหาเรื่อง ท่านพูดถูกนะเนี่ยท่านพูดถูกท่านกฤษเนี่ยไปติดตามเลยค่ะ เอฟ ซี แชร์คลิปมาให้นางบ่อยๆนะนางชอบพูดได้ดีมากเลย ส่งคลิปให้นางบ่อยๆเลยคนคนนี้เนี่ยท่านเนี้ยพูดได้ดี นะคะอย่าไป <laughs> นะคะเออไปหาเรื่องเขาเอง วิ่งไปหาเรื่องไปอ่อยไปยั่วยุเพื่อให้ลุงตกหลุมพราง เพื่อจะเอาคดีให้ลุงอีกฝันเอาค่ะศาลท่านรู้ทันพวกคุณแล้ว รอบนี้นะทำให้ศาลท่านตาสว่างรู้ทันว่าแผนการเดิมๆมาอีกแล้ว นะคะแผนการเดิมๆมาอีกแล้วท่านรู้ทันแล้ว ท่านไม่เอาหรอกค่ะนะคะชิงทรัพย์นะโอ้